กับเพื่อนๆที่วัดป่าแล้วล่ะครับ <laughs> เขาบอก จะต้องทำจิตให้สงบปราศจากนิวรณ์ก่อนแล้วถึงจะวิปัสสนาโดยไม่เคลื่อน
ได้ใช่พวกนั่งหลับตาเขาว่างั้นวิปัสสนาคือหมายตัวหมายความถึงตัวปัญญาหมายถึงตัวถึงความรู้
ไม่พลาด
วิปัสสนาคือความรู้เพราะฉะนั้นเกิดความรู้คุณจะต้องจิตทับสะกดจิตให้สงบซะก่อนแล้วจะเกิดความรู้ความจริงไม่ใช่ มันจะเกิดความรู้ก็เพราะว่ามันมีโพชฌงค์เจ็ด มันมีโพชฌงค์เจ็ดเป็นตัวสำคัญ
ครับ
มีสติมีธรรมวิจัยมีวิริยะเนี่ยเป็นตัวสามเส้าหลัก แล้วก็เกิดผลไปเรื่อยๆ นะปิติปัสสัทธิอะไรของสัมโพชฌงค์นะมันก็คือองค์ฌานนั่นแหละ ฌานมีวิตกวิจารมีปิติสุขอะไรพวกนี้อะไรแหละ
ครับ
ปิติ นะ มันก็ ต้องปฏิบัติตามลำดับตามลำดับไป ศีลสมาธิปัญญา นี่ก็ตั้งใจว่าจะเรียบเรียงจะ อธิบายให้มันยากไม่ใช่มันยากให้มันหยาบให้มันยืดยาดอะไรไปเลยตั้งแต่ศีลข้อหนึ่งสัตว์ คนที่ไปหลับตากับลืมตามันต่างกันยังไง เมื่อคุณไปหลับตาทวารหกของคุณก็ปิดมันก็ผิดอปนกปฏิปทาคุณต้องมีอปนกปทาสามแจงจะอัดแจงปฏิปทาสาม ให้เห็นว่ากระทบสัตว์แล้วตาคุณกระทบหูได้ยินเสียงอะไรอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะตั้งแต่ศีลข้อหนึ่ง เนี่ยสัตว์โดยเฉพาะสัตว์คนนี่แหละกระทบสัตว์คนนี่แหละ นะสำคัญมันจะเกิด ดูดเกิดผลักเกิดยังไงอาการนี้ก็ต้องรู้ต้องเห็นตลอดเวลาแล้วก็ไปหลับตาแล้วมันจะกระทบยังไงแล้วมันจะไปได้อ่านความจริงตามความเป็นจริงพวกนี้ยังไงมันเกิดจริงๆหรือไม่มันไม่เกิดคุณจะเป็นเดาเองได้ไง มันจะไล่อาจจะ
อาจาร
เนี่ยตั้งใจจะอธิบายอยู่เนี่ย
ย์ของพวกผมก็อธิบายว่าเมื่อนั่งสมาธิแล้ว กายกรรมวจีกรรมก็จะ
บริสุทธิ์เอง
บริสุทธิ์ผุดผ่องแล้วก็ศีลก็ได้โดยในขณะนั่งสมาธินั่นแหละ
นั่นแหละโมเมชั่น สูตรโมเมชั่นโมเมสูตร
ซึ่ง